สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุ่งไตอีกแล้วนะคะ นุ่งไต tinathani วันนี้นะ เรามา unboxing เพราะว่าเราเนี่ย ไป online shopping มาอย่าง โชกโชนมาก <laughs> โดยที่ไม่ดูเลยว่าเงินในกระเป๋านั้นมันช่างผกผันกับกิเลสเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไรเราก็ สิ่งที่เราช็อปมันก็เหมือน on sale อะก็เลยแบบ ของมันต้องมีป่าวะ <laughs> มาดูกันว่าเราช็อปอะไรมาบ้าง เราจะมาแกะกล่องให้ดูนะคะ เริ่มจากอันแรกเลย คือที่ดูไบมันจะมี2เว็บใช่ปะคือเว็บ Amazon กับเว็บ Noon เว้ยที่เอาไว้แบบ online shopping ก็เหมือนแบบ Lazada Shopee ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็นอันนี้ ซึ่ง item แรกที่เราซื้อมาก็คือ ตุ้ง อันนี้คือ Wi-Fi extender เขาเรียกว่า Wi-Fi range extender ของ Mi นั่นเองก็คือ Xiaomi อ่ะ อ่านว่าอะไรวะ Xiaomi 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 นั่นแหละ <laughs> ซึ่งนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ดึงเสามันขึ้นมา ตึ๊ดตึ๊ด เห็นปะ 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 ซึ่งใช้งานง่ายมาก อันนี้คือแค่แบบ ติดตั้งแอปมันใช่ไหม ซึ่งเขาก็จะมีแอปบอกมาให้แล้วตรงเนี้ย แล้วก็ไปจัดการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเอาเอง แล้วก็พอดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จก็ connect ติด แล้วก็ล็อกอินกับ Wi-Fi ของเราอะ ที่ต้องการ extend แล้วก็ใช้ได้เลย เสียบปลั๊กตึ้ง แล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เสียบให้ดู นี่ ตึ้ง เขาบอกว่าถ้าเสียบตอนแรกจะขึ้นเป็นสีไฟสีเหลืองก่อน แล้วก็ถ้ามันกลายเป็นไฟสีฟ้าแสดงว่ามันใช้งานได้แล้วอะไรเงี้ย ไปต่อ ชิ้นที่สอง อันนี้นี่ยังไม่ได้แกะเลย ทาดา อันนี้ก็มาจากเสี่ยวมี่อีกเหมือนกัน พูดเหมือนมีคนสนับสนุนแต่ไม่ค่ะ ซื้อเอง ไม่ นี่คืออะไร นี่คือ เรียกว่าเครื่องชั่งน้ำหนัก แบบอัจฉริยะเหรอ นั่นแหละ อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่วะ 50 แรมปะ 60 แรมมั้ง ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูแล้วกันว่าเราซื้อที่ดูไบมาราคาเท่าไหร่ โอ้ ทาดา อุ้ยห่อมาดีอยู่นะ พร้อมกับ คู่มือ จริงๆ เครื่องชั่งน้ำหนักก็มีแล้วด้วยแหละอันหนึ่งอะแต่อันนี้เขาบอกมันวัดกับ Fat Body ได้นี่ใช่ปะ พวกมวลไขมันอะ หน้าตาอย่างนี้ สวยงาม ใช้ยังไงนะ แกะยังไงเนี่ย ต้องโหลดแอปอะไรปะเนี่ย หรือว่ามันเป็นแค่เครื่องเช่าปกติ ไม่สิ อ๋อ นี่ไงมีแอป แต่มือถือใช้อัดอยู่ <laughs> มาค่ะ มาค่ะ แทดา ชอบ feel มากเลยอะชอบ feel ตอนแกะของอะ รู้สึกเหมือนแบบ มันเป็นของขวัญอะ ทั้งที่ กูเป็นคนซื้อเองจ้า ไอ อะไรเนี่ย พร้อมหรือยังคะ ทาดา เย้ เย้ Nintendo Switch ตึดตึดตึด Finally เราก็ได้ซื้อของตัวเองสักทีหลังจากที่เราเล่นของ roommate มาตั้งแต่ ปลายปีที่แล้ว <laughs> ตั้งแต่ธันวาก็เล่นของ mate มาตลอดเล่น Ring Fit เล่นเกมเต้นเล่นทุกอย่างอะแล้วตอนนี้คือ roommate ก็จะออกแล้วก็เลยแบบ แล้วมันลดราคาพอเยอะก็เลยแบบ กูควรมีของตัวเองป่ะไม่งั้นก็ไม่มีอะไรเล่นแล้วอะก็เลยเออ ซื้อก็ซื้อวะ มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง happy จังเลยอะ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ตายมากๆเลยค่ะแกะผิดด้าน อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อ อุ้ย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  เละเทะมากเลยอ่ะ <laughs> ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ เชี่ย โอ๊ยอะไรเนี่ยลกไปหมดเลย โอเคอ่ะเข้าที่ละ นี่อันนี้ก่อนเลยนี่คือ นี่ไงนี่คือฐานเครื่อง ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็คือจอนั่นเอง แกะออกมา นี่ ทาดา แล้วก็จอยแต่ของเราเป็นรุ่นสีดำอะรุ่นสีเทาเกรย์ ไม่ใช่รุ่นสีแดงดำ นี่ นี่ อุ้ยต้องไปซื้อฟิล์มติดหน้าจอด้วยอะลืม Oh my god อ้ายจอเปื้อน เอาเป็นว่ามันเป็นแบบนี้ นี่ แล้วเราก็เสียบมันลงไปในนี้ สีเทาก็สวยดีนะ ว่าไป นี่ค่ะ ทิ้ง ทำไมต้องทำซาวด้วยตัวเองด้วย จะมาตรงมาติ้งอะไรเนี่ย แล้วนอกนั้นก็เป็นสายชาร์จ สาย HDMI อะไรก็ว่าไป นี่ ยังไม่หมด ในเมื่อซื้อเกมแล้วใช่ไหม ก็ต้องซื้อเคสด้วย พร้อมกับ Memory Card ที่ ก็คือจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แหละ แต่ก็ซื้ออะเพราะว่ารู้สึกว่าที่ดูไบซื้อเกมมันแพงอะเราคงโหลดมากกว่าอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ ของ SanDisk เป็นรุ่นที่เอาไว้ใช้กับ Nintendo Switch โดยเฉพาะ อันนี้ประมาณ 89 เดรัมก็ประมาณ 800 กว่าบาทปะ 128 GB โอเคนะ โอเค นี่เคสของยี่ห้อ Ugreen ทาดา <laughs> ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือเคสของเรานั่นเอง สวยงามเรียบหรูดูดี ในราคาประมาณ400กว่าบาทมั้ง นี่มีที่ใส่แผ่นเกมด้วย เอาน้องเข้าไปใส่ในนี้ พอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะค่ะ ดีมาก โอ้ยอย่าไปติดฟิล์มอ่ะ ค่อยติดแล้วกัน ไม่ต้องติดฟิล์ม ยังไม่จบ มีเครื่องแล้ว ก็ต้องมีแผ่นเกม อันนี้คือเกม Just Dance 2019 2019 คือตอนแรกอะเราเคยเล่น 2020 แล้วใช่ไหม เพราะว่าเราซื้อให้รูเมทเป็นของขวัญวันเกิด เราก็เลยอยากเล่นภาคอื่น เพราะว่าเพลงนั้นก็เล่นไปหมดแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อ 2019 มาเล่น นี่ค่ะ Just Dance เป็นเกมที่ burn ได้ดีมาก คือเต้นแบบเต้นครึ่งชั่วโมงอะ burn ไขมันไปเยอะสุดๆ บอกเลย คุ้มเกินคุ้ม และของชิ้นสุดท้ายของเรา คือ Ring Fit ติง <laughs> ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นอะนี่คือ Ring Fit นั่นเอง เกมออกกำลังในตำนาน คือก็เล่นของเมดมาแล้วเหมือนกันนั่นแหละ แต่แบบว่าก็เมดจะไม่อยู่แล้วไง ก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอะซึ่งเราเล่นของเมดไปใช่ป่ะ เล่นจนแบบ จนถึง Extra World แล้วอะเกือบจะเคลียร์หมดแล้วด้วย เหลืออีกประมาณแบบ 3-4 World อะจาก Extra World ก็เลยแบบ แล้วที่ดูไบมันมีขายแล้วไง ก็เลยแบบเออซื้อก็ได้วะ ช่วงนั้นมันกำลังลดราคา แต่มันก็ยังไม่ได้ลดถูกมากนะ แต่ก็ลดอะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นเกมนะคะ นี่ พร้อมห่วง ห่วง Ring Fit ของมันนั่นเอง นี่ กลิ่นโคตรยางเลยเนี่ยตึ๊ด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  จริงๆตรงเนี้ยเขาถอดซักได้นะ สมมติถ้าเล่นไปนานๆใช่ปะแล้วแบบเหงื่อออก ตรงเนี้ยก็ ซักได้ อันนี้ก็ซักได้ไออันนี้เป็น leg strap ซักได้เหมือนกัน เพราะว่าเคยซักเอาไปซักอยู่ของมี ใช่ ก็เอาด้านอันเนี้ยเข้ามาเสียบตรงนี้ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งมาเสียบตรงนี้ ก็คือ อีโง่ ขาตั้งหล่น โอ๊ยชิบหายละ โอ้ my god ขาโต๊ะหล่น เป็นอะไรไหมเนี่ย เป็นอะไรไหมลูก โอเค ไม่เป็นไรวะ โอ้ยบ้าเอ้ย ขาโต๊ะไม่แข็งแรงค่ะ หล่นตุ๊บ อันนี้คือไม่ได้เตรียมไม่ได้เป็นมุก ขาโต๊ะมันไม่ดี โอ้ย บ้าเอ้ย ให้พูดให้จบกันก็ไม่ได้ นั่นไงโต๊ะล้ม ปีไปเด็ก โต๊ะล้ม โอ้โห หมดแรงจะพูด อีบ้าเอ้ย แม่ง สรุปก็คือสอยมาเกม Ring Fit Nintendo แล้วก็เครื่องชั่งน้ำหนักค่ะ ก็เป็นว่า happy มาก <laughs> แม้จะตะกุกตะกักและ โต๊ะล้มไอ้บ้าเอ้ย ไว้เดี๋ยว คือเล่นแล้วล่ะ เราเคยเล่นอยู่แล้วแหละไอ้ Nintendo อ่ะ ชอบ ถ้าใครแบบ ชอบเนี้ยก็ อุ้ยเหี้ย ไม่ใช่ละโต๊ะเนี้ย พอ โอ้ ลูกแม่เป็นไรไหม พอค่ะ ฉันจะไม่ใช้โต๊ะนี้แล้ว ก็เป็นว่า <laughs> โอ้ยนี่มันวันอะไรเนี่ย <sighs> พูดไม่ถูกเลยทีนี้ ก็เป็นว่าจบไปแล้วนะคะ กับการ unboxing ของน้องไต ก็ซื้อของมาเยอะมากจริง แล้วก็บอกเลยว่า ก็ไม่ช้อปปิ้งแล้วอะปีนี้จะไม่ช้อปปิ้งแล้ว โอเคนะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็หวังว่าจะชอบวิดีโอกันนะ งั้นก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยก็จะดี แต่ไม่เป็นไรถ้าไม่กด เอาว่าขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บายบุย